สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องน้องขวัญกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวปากกากันนะ เริ่มจากอันแรกเลย อันนี้เขียนบ่อยมากใช้บ่อยด้วย อันนี้นะคะดูเลย จะเป็นลายไอศครีมนะทุกคนดูได้เลย จะเป็นลายไอศครีมสีม่วง เดี๋ยวเราจะ test ลายให้ดูนะคะว่ามันสวยหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ ให้ชัดๆสักหน่อย โอเค ถ้าเวลาเราจะเปิดมันออกมาก็กดตามคลิปเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ขายนะทุกคนไม่ได้ขายค่ะ อันที่สองจ้า อันที่สอง ไม่ค่อยได้ใช้เลย ทำไมไม่รู้ แต่ไม่ค่อยได้ใช้ เป็นลายยูนิคอร์นนะ คล้ายๆอันแรกเลยวิธีการเปิดมันออกมา ดูตามคลิปเลย
จะพูดอะไรก็พูดไปตามสบายเลยตามใจถ้ายังเป็นแบบนี้ประชดแบบนี้คงไม่ต้องทำไรแม้ว่าเธอพูดลอยลอยแต่เหมือนคอยใครมารับไปคงเป็นฉันสินะอีกแล้วสินะเธอไม่เคยวางใจ
เวลา เราจะปิดเดี๋ยวเราดูก่อนนะ ขอ เทสลายก่อน โอเค เวลาเราจะปิดนะคะเราก็ ทำตาม คลิป เลย
Sorry ไม่ได้ตั้งใจต้องขอโทษที่เรื่องนั้นสักอย่างเรื่องนี้สักอย่าง
ทำแบบนี้เลยนะคะ
Baby girl I'm sorry Hey hey sorry ไม่ได้ตั้งใจต้องขอโทษที่ยอมเธอหมดแล้วในตอน
โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วบ๊ายบาย